คูโบต้า L1501 เครื่องยนต์ 2 สูบ 15 แรงม้า เครื่องดี เกียร์ดี ท้ายดี ไฮดรอลิกเลี้ยงผ่านได้ ไฮดรอลิกเลี้ยงได้ ท้ายแห้งๆ สวยๆ PTO 4 เกียร์ แขนท้ายโซ่ข้างเดิมๆ จากนอกนะครับ มีครบๆเลย เครื่องดีติดง่าย ไฮดรอลิกขึ้นไวนะครับ เครื่องแห้งๆ เดินเบานิ่งๆ ครับ สวย เครื่องดีครับ เบรกดีครับ เบรกดีสองข้าง รถพร้อมใช้งานนะครับ ฝากด้วยนะครับคูโบต้า L1501 ขนาด 15 แรงเครื่องยนต์ 2 สูบนะครับ ราคานี้เฉพาะตัวรถนะครับ 38,000 บาทนะครับ ไม่รวมเครื่องตัดหญ้านะครับ ฝากด้วยครับ สนใจมาดูรถได้ที่ตำบลโคกตูมอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีนะครับ สนใจสอบถามต่อรองกันได้นะครับ ฝากรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ